FedEx บริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่งจะเจอกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่า Frederick Wallace Smith ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหาร FedEx เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถามว่าจะมีผลกับราคาหุ้นของ FedEx ไหม ระยะสั้นก็อาจจะมีนะคะ แต่ว่า Sai ไม่ได้จะมาพูดถึงสิ่งนี้ค่ะ แต่ Sai จะมาพูดถึงเขาในฐานะหนึ่งในนักธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจระดับโลกเลยค่ะ
Frederick W. Smith was a true American pioneer.
ถามว่า Frederick บ้านรวยไหม ใช่ บ้านรวย แต่เขาเป็นเด็กกำพร้านะคะ แล้วเขาเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับโรคที่แสนเจ็บปวด ซึ่งเขาสามารถเอาชนะได้ เขาเป็นเด็กที่สามารถคว้าใบอนุญาตนักบินได้ตอนอายุ สิบห้า เขาคือคนที่สามารถรอดชีวิตมาได้จากสงครามเวียดนาม เขาคือคนที่สร้างและลาก FedEx ขึ้นมาจากปากนรกจนกระทั่งกลายเป็นบริษัทขนส่งที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกวันนี้สนับสนุนข้อมูลสร้างแรงบันดาลใจที่ Sai ไปเอามาจากแบรนด์ดังของโลก FedEx กันได้ที่ คิว อาร์ Code นี้นะคะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายๆ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้หน่อยคราวหน้า ลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไง ขอบคุณค่ะ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดสาม คือวันเริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการของบริษัท FedEx ค่ะ เครื่องบิน สิบสี่ ลำจอดเรียงเลยนะคะ ที่ท่าอากาศยาน Memphis เพื่อที่เตรียมตัวจะส่งพัสดุทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชิ้นไปยังรัฐต่างๆ ยี่สิบห้า รัฐทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งข่าวการส่งพัสดุทางอากาศครั้งนั้นเนี่ยมันคือการปฏิวัติการขนส่งทางอากาศเลยนะคะ แล้วก็กลายเป็นข่าวแพร่สะพัดโด่งดังไปทั่วสหรัฐอเมริกา เพราะนั่นคือครั้งแรกเลยค่ะ ที่การส่งพัสดุเนี่ยจะสามารถส่งได้เร็วที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากที่เคยจะต้องรอกันเป็นนับ สิบ วัน
Federal Express. When it absolutely, positively has to be there overnight.
ว่าไปเหมือนจะเปิดตัวได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่เชื่อป่ะธุรกิจที่เปิดตัวมาอลังการขนาดเนี้ยแค่ สอง ปีแรกเห็นตัวเลขติดลบนะ ลบ ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ธุรกิจ FedEx เนี่ยเกือบโดนฝังกลบเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันเครื่องบิน เงินก้อนสุดท้ายที่บริษัท FedEx เหลืออยู่ในบัญชีนะคะ คือ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น นั่นเป็นช่วงเวลาที่หดหู่แล้วก็กดดันที่สุดสำหรับ Frederick เลยค่ะ เพราะเขากำลังคิดอยู่เลยนะคะว่าเขาจะหาวิธียังไงที่จะสามารถยื้อชีวิตบริษัท FedEx ที่เขาตั้งขึ้นมาพร้อมๆกับพนักงานที่ซื่อสัตย์ของเขานับร้อยชีวิตเอาไว้ได้ เขาได้แต่คิดวนอยู่ในหัวว่านี่คือความผิดเขาหรือเปล่า เพราะแผนงานที่เขากำลังทำอยู่กับ FedEx เนี่ยคือแผนงานธุรกิจที่เขาเคยทำส่งอาจารย์ไปแล้วในมหาลัยตอนปีสาม แล้วอาจารย์ก็ให้เกรด C มา เพราะอาจารย์ก็เคยบอกเขาแล้วว่านี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็กนะคะ Frederick Wallace Smith กำพร้าพ่อตั้งแต่อายุ สี่ ขวบแล้วค่ะ ตอนเล็กๆเนี่ยเขาเป็นโรคไขข้ออักเสบนะ ซึ่งเป็นโรคไขข้ออักเสบชนิดที่ส่งผลหนักมาถึงสะโพกด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เลือดไม่ไหลเวียนไปที่สะโพกก็เรียกว่าเจ็บปวดใช้ได้เลยล่ะ แล้วเฟเดริกเนี่ยก็จะเดินไม่ค่อยได้ค่ะ เขาจะต้องเดินโดยอาการแบบใส่เฝือกหรือว่าใช้ไม้ค้ำตลอดเวลานะ ซึ่งเฟเดริกเนี่ยเขาไม่เคยยอมแพ้ให้กับอาการนี้ เขาก็กายภาพพยายามเดินและในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะโรคของเขาไปได้ตอนที่อายุ สิบ ขวบหายค่ะ ตอนม.ปลายเนี่ยเฟเดริกก็เป็นเด็กที่กระตือรือร้นนะคะ เขาเคยทำธุรกิจในโรงรถของเขานะ เอามาเปิดเป็นบริษัทอัดเสียงค่ะ ชื่อว่า Arden Record Company ก็คือทำสนุกสนุกกับเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่าทำไปทำมามันดันใหญ่ไง แต่พอถึงปี หนึ่งเก้าหกสอง ทุกคนก็แยกย้ายนะคะ เพราะว่าได้เวลาเลิกเรียนมัธยม แล้วก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยค่ะ เฟเดริกเนี่ยสอบติดคณะเศรษฐศาสตร์ที่ Yale University นะคะ ซึ่งในคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะต้องมีวิชาที่เขียนแผนธุรกิจส่งอาจารย์ใช่ไหมตอนปี สาม ค่ะ เฟเดริกก็ได้เขียนแผนธุรกิจหนึ่งส่งอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ของเขาในมหาวิทยาลัยเยลเนี่ยแหละ ซึ่งเฟเดริกเนี่ยเขาชอบเครื่องบิน เขาได้ใบอนุญาตขับเครื่องบินมาตั้งแต่อายุ สิบห้า แล้วนะคะ พอเขาเข้ามาในคณะเศรษฐศาสตร์เขาก็รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากทำคือเขาอยากจะปฏิวัติการส่งพัสดุทางอากาศค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยในสหรัฐอเมริกาใครอยากส่งพัสดุเร็วๆ ก็คือส่งทางเครื่องบินเนี่ยแหละ แต่ว่าจะส่งทางเครื่องบินก็จะต้องฝากสายการบินพาณิชย์ไป ทีนี้มันก็จะคาดเดาตารางอะไรได้ยากใช่ไหมคะ แล้วก็ขนส่งได้ช้าด้วย เรียกว่าใครอยากจะส่งด่วนคือหมดสิทธิ์ เฟรเดริกก็เลยคิดแผนธุรกิจที่มีชื่อว่า Hub and Spoke ขึ้นมาค่ะ ซึ่งวิธีการของเขานะคะ โอ้โห ก็ดูเหมือนจะง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะส่งพัสดุทางอากาศ เราจะไปฝากเครื่องบินพาณิชย์ทำไม เราจะต้องซื้อเครื่องบินเจ็ตสิครับ ใช่ ซื้อเครื่องบินเจ็ต แล้วก็อาศัยขนส่งผ่านทาง hub ที่เป็นสนามบินเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะอาศัยช่วงเวลาที่สนามบินไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ก็คือช่วงเวลากลางคืน แล้วก็ต้องเลือกสนามบินที่แบบเป็น hub แบบ location ดีๆนะ แล้วพอเอาเครื่องบินกระจายไปลงตามสนามบินต่างๆแล้วเนี่ย ก็ไปเอารถบรรทุกมารับ แล้วก็ขนส่งแยกย้ายเอาพัสดุไปลงที่หน้าบ้านของผู้รับได้เลย ด้วยวิธีนี้เนี่ยเฟรเดริกบอกว่าจะทำให้พัสดุเนี่ยสามารถส่งได้ตามตารางเวลาที่กำหนดได้ และจะทำให้พัสดุเนี่ยสามารถส่งถึงมือผู้รับได้เลยภายใน ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น อาจารย์ได้อ่านแผนธุรกิจนี้ฟัง present อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ให้เกรดออกมาเลยนะคะ สี่ เพราะอาจารย์บอกว่าแผนนี้มัน เป็นไปไม่ได้นะครับ เฟเดริกพอรู้เกรดก็เซ็งมาก เศร้าพอสมควร แต่เฟเดริกแบบรู้สึกว่า ไม่จริงอะ แผนที่ฉันคิดเนี่ยนะมันสุดยอดแล้วฉันจะออกไปทำมันให้สำเร็จ เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าฉันถูก คนที่คิดผิดอะคืออาจารย์ที่ให้เกรด C มาเนี่ยแหละ แต่พอเรียนจบปุ๊บนะคะ ปี หนึ่งเก้าหกหก เฟเดริกไม่ได้มีโอกาสที่จะไปทำตามแผนธุรกิจนั้นค่ะ เพราะว่าเขาถูกส่งตัวไปประจำการในสงครามเวียดนามอยู่ตั้ง สาม ปีเลยนะคะ อยู่ที่ ยู เอส Marine Corps ค่ะ ซึ่งตอนนั้นสงครามเวียดนามกำลังแบบกำลังหนักเลยแหละ ซึ่งแน่นอนว่าในสงครามเป็นตายเท่ากัน เขายังเคยเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการโดนโจมตีจากกองเวียดคองเลยนะคะ ซึ่งตอนที่อยู่ในกองทัพอะเอาจริงๆ เฟเดริกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะโฟกัสการรบขนาดนั้น สิ่งที่เฟเดริกโฟกัสนะ คือเขาสนใจวิธีการขนส่งเสบียงในกองทัพค่ะ แล้วเฟเดริกก็สังเกตเห็นนะว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่จะสามารถปรับปรุงพัฒนาได้เพื่อให้การขนส่งเสบียงนะมันรวดเร็วหรือว่ามันสะดวกกว่านี้มากขึ้น และอีกเรื่องนึงเลยที่เฟเดริกสนใจมากตอนอยู่ในกองทัพก็คือการเล่น Blackjack ค่ะ เขาเล่น Blackjack นะเล่นจนกระทั่งแบบเก่งจนมีชื่อเสียงในกองทัพเลยแหละว่าแบบเอ้ยเฟเดริกนี่เล่น Blackjack เก่งมากเลยนะ ซึ่งที่เขาเล่น Blackjack แน่นอนค่ะว่าเขาเล่นแค่เอาสนุกสนุกแก้เครียดไปอย่างนั้นแหละเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจชีวิตจากแบบสงครามที่โหดร้ายเหลือเกินนะคะมาแบบหาความสนุกเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ตอนนั้นนะเอาจริงๆเฟเดริกก็ไม่รู้หรอกว่า Blackjack ที่เขาเล่นสนุกสนุกเนี่ยนะวันหนึ่ง มันคือเกมที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาเลยค่ะ ต่อมาปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในที่สุดเฟเดริกก็ได้ปลดประจำการออกมานะคะ ตอนนั้นเฟเดริกบอกเลยว่าเบื่อกับการทำสงครามอะไรทำลายล้างระเบิดพวกนี้มากๆ อยากจะออกไปทำอะไรที่มันแบบสร้างสรรค์ ตอนนั้นเฟเดริกเนี่ยพอออกจากกองทัพก็ไปทำงานที่ Arkansas Aviation Sales ค่ะ เป็นธุรกิจบริการซ่อมแซมการบินของพ่อตาของเขา ซึ่งเฟรดก็มีความรู้เรื่องการบินอยู่แล้วตั้งแต่ได้ใบอนุญาตตอน สิบห้า แล้วก็ตอนอยู่ในกองทัพก็ได้บินด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนบริษัทนี้จากแค่ซ่อมแซมเครื่องบินเป็นตัวแทนขายเครื่องบินด้วยก็สามารถสร้างกำไรขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ แต่ว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่ได้คลิกกับเฟเดริกขนาดนั้นค่ะ เขายังมีความรู้สึกอยู่ในหัวใจอันเร่าร้อนนะคะว่ายังนึกถึงแผนธุรกิจที่เคยส่งอาจารย์ไปตอนปีสามแล้วได้ C อ่ะ เฟรดบอกว่ายังอยากทำอยู่เลย ซึ่งในแผนเขาเขียนว่าไงนะ อย่างแรกซื้อเครื่องบินเจ็ตกี่ลำรู้ป่ะ สิบสี่ลำ เอ้า ทำไงอ่ะ เริ่มต้นคือต้องซื้อเครื่องบินเจ็ตสิบสี่ลำจะไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะคะว่าเฟรเดริกเนี่ยบ้านรวยค่ะ เพราะฉะนั้น เขามีเงินซื้อเครื่องบินเจ็ตค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีมากพอที่จะซื้อตั้ง สิบสี่ ลำนะคะ ก็เลยเฟรดก็จะต้องไปดำเนินการระดมทุนเหมือนกันค่ะ เขาก็เลยเอาแผนธุรกิจของเขาเนี่ยนะคะ ไปเสนอนักลงทุนค่ะ แล้วก็ปรากฏว่านักลงทุนซื้อ เอาเงินมาลงค่ะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะคะ เฟเดริกสามารถใช้แผนธุรกิจที่เขาเขียนขึ้นมา ไประดมทุนจากนักลงทุนมาได้ตั้ง เก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าไม่น้อยเลยนะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง อ่ะ ได้เงินทุนมาปุ๊บ สิ่งแรกที่จะต้องทำต่อไปเลยคืออะไร ได้เงินมาก็ต้องต่อเงินใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฟเดริกทำคือหาลูกค้าค่ะ แล้วลูกค้าที่เขาไปหานะ คือเขามั่นใจมากว่าแบบธุรกิจนี้สำเร็จแน่นอน เขาไปหาลูกค้ารายใหญ่ของประเทศเลย คือเขาไปหา Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เฟเดริกมองเห็น pain point ของธนาคารกลางอะนะ ว่าเฟดอะเขาเป็นธนาคารกลางใช่ปะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีหน้าที่ในการแบบเออ ทำการธุรกรรมการเงินกับทั่วโลก แล้วสมัยนั้นเนี่ยเวลาเขาจ่ายเงินกันเขาจ่ายกันเป็นเช็ค ซึ่งเช็คเนี่ยนะกว่าจะส่งเป็นแบบ physical เช็คไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้อะ มันก็ไปทางเครื่องบินเนี่ยแหละ แต่ว่ามันรอนานมากเลย นานแบบบางทีนานเป็น สิบ วันเลยก็มี เฟเดริกก็เลยเข้าไปนำเสนอเฟดนะคะว่าเนี่ยฉันอะถ้าเอาโมเดลธุรกิจของฉันนะไปใช้กับการส่งเช็คของเฟดนะ จากที่ต้องรอกันเป็น สิบ วันนะ ต่อไปเนี้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฟดซื้อไหม ซื้อจ้ะ และแล้วเฟเดริกก็ได้ลูกค้ารายแรกเป็นเฟด แล้วเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่เขาได้ลูกค้าเป็น Federal Reserve มาเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้เป็น inspiration แรงบันดาลใจของเฟรดในการตั้งชื่อบริษัทว่า Federal Express Corporation แต่โอ้ละหนอ เฟดอาจจะไม่ได้ชอบชื่อนี้หรือว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มดำเนินการใดๆเนี่ย เฟด ถอนตัวจากการเป็นลูกค้าของเฟดค่ะ ก็เลยทำให้ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ Federal Express Corporation ค่ะ เปลี่ยนชื่อค่ะ ไม่ใช้ละชื่อนี้ ไปใช้ชื่อที่ทุกคนเรียกเป็นชื่อเล่นของบริษัทนี้แทนนะคะว่า FedEx โดย target ของ FedEx นะคะ ภารกิจหลักของเขาเลยก็คือการส่งพัสดุอย่างเร่งด่วนค่ะ และแล้วในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดสาม FedEx ก็ได้ฤกษ์เปิดทำการอย่างเป็นทางการครั้งแรก เครื่องบินเจ็ดสิบสี่ ลำที่หลุดออกมาจากแผนธุรกิจเกรด C ของเขานะคะ จอดเรียงรายอยู่ในสนามบิน Memphis เตรียมพร้อมจะทะยานขึ้นฟ้าเพื่อที่จะไปส่งพัสดุทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชิ้นใน ยี่สิบห้า เมืองทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาการส่งด่วนทางอากาศภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ คือการปฏิวัติการขนส่งทางอากาศเลยค่ะ และแล้วมันก็กลายเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจังหวะไม่ดี หรือว่าไม่ได้ดูฤกษ์มงคลในการเปิดธุรกิจนะคะ เพราะว่าไม่ถึงข้ามปีหลังจากที่ FedEx เปิดตัวมาอย่างสวยหรูแล้วก็อลังการมากค่ะ ก็เกิดวิกฤตที่จะทำให้บริษัทนี้แทบไม่รอดเลยก็คือวิกฤตน้ำมัน โอเปกทำการคว่ำบาตรประเทศที่พวกเขาเชื่อว่าให้การสนับสนุนอิสราเอล ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่พลาดแน่นอน สหรัฐอเมริกาโดนโอเปกคว่ำบาตรด้วยค่ะ ซึ่งจากวิกฤตนี้นะคะทำให้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันพุ่งทะยานขึ้นไปสูงขึ้นถึง สี่ เท่า ซึ่งต้นทุนหลักของ FedEx ก็คือน้ำมันของไอ้เครื่องบินเจ็ตสิบสี่ เครื่องนี่แหละค่ะ ทำให้ตอนนั้นนะคะ ราคาน้ำมันที่ FedEx จะต้องจ่ายเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปพร้อมๆกับราคาน้ำมันโลกเลยค่ะ แล้วในช่วงนั้นเนี่ยบอกเลยว่าราคาน้ำมันมีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้น ไม่มีแนวโน้มว่าจะหยุดขึ้นหรือไม่มีแนวโน้มที่จะลงเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นตอนนั้นเนี่ยมันก็แค่ปี หนึ่ง เก้าเจ็ดกว่าๆ
The American automobile, for so long the symbol of America's wealth and extravagance, has died.
กว่าน้ำมันนะราคามัน จะไปพีคดูจากกราฟ นี้เลย มันไปพีค นู่นเลยค่ะปีหนึ่ง
New cars and used cars stand like shining tombstones in the showrooms and parking lots of the nation's car dealers.
เก้าแปดศูนย์ซึ่ง มันก็ ยังอีกหลายปีเลยนะ ตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนะนะ ผลที่ตามมาค่ะก็คือ FedEx นะ
Unloved, unwanted, and unsafe.
ขาดทุนไปเลยวันละประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ ทำให้ช่วง ยี่สิบหก เดือนแรกของ FedEx เนี่ยนะ มีตัวเลขขาดทุนสะสมสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วณจุดนั้นเนี่ย เฟเดริกจะไประดมทุนเพิ่มมาลง FedEx ก็คือยาก ยากแบบยากทำไม่ได้เลยอะ เพราะว่าสถานการณ์มันเกิดเป็นวิกฤตน้ำมัน แล้วมันก็ทุกอย่างมันผันผวนมาก เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี นักลงทุนก็คือไม่เชื่อ เพราะทุกคนก็รู้ว่าต้นทุนหลักของ FedEx คือน้ำมัน เพราะฉะนั้นไม่มีใครกล้ามาเสี่ยง ไม่มีใครกล้ามาเติมทุนให้กับ FedEx เลยค่ะ นาทีนั้นเนี่ย เฟเดริกถึงกับต้องไปขอให้พนักงานที่ทำงานกับเขาแบบอย่างซื่อสัตย์นะ บอกว่าเนี่ยฉันจ่ายเงินให้เธอเป็นเช็คอะ แต่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะเบิกเช็คให้ช้าที่สุด เพื่อที่จะทำให้บริษัทมันยังคงแบบไปต่อได้ ถึงขั้นว่านักบินที่แบบบินไปหรือว่าคนขับรถบรรทุกนะ บางทีต้องต้องใช้บัตรเครดิตในการรูดจ่ายค่าน้ำมันไปก่อน เพราะพวกเขารู้ว่าบริษัทคือเหลือเงินน้อยมากๆแล้ว และบิลน้ำมันอะมันก็มาทุกสัปดาห์ค่ะ ตอนนั้นวันศุกร์บิลน้ำมันก็มาถึงราคา สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยบริษัท FedEx เนี่ยเงินเหลือน้อยมากๆแล้ว บิลมา สองหมื่นสี่พัน แต่เงินที่เหลือในบัญชีเนี่ยค่ะ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง แต่เฟรเดริกเขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ เขารู้ว่าเขามีเงินเหลืออยู่แค่นั้น และที่สำคัญเขาจะต้องจ่ายค่าน้ำมันรายสัปดาห์นี้ให้ได้ เขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะบินไปหานักธุรกิจคนหนึ่ง ก็คือที่ General Dynamics ที่ชิคาโกนะคะ เพราะเขามั่นใจว่าถ้าเกิดว่าขอทุนจาก General Dynamics มาได้ เขาจะรอดไปได้อีกอย่างน้อยแบบ สองสาม สัปดาห์เนี่ยแหละ เขาก็เลยหยิบเสื้อสูทที่ดีที่สุดของเขานะคะ ขึ้นเครื่องบินไปชิคาโกเลย ไปถึง General Dynamics และก็ปรากฏว่าขอไม่ได้ค่ะ ใครจะให้ เขาไม่ให้ เพราะเหตุผลก็คือสถานการณ์น้ำมันค่ะ มันผันผวนเกินไป ไม่มีใครอยากจะมาเสี่ยงด้วย เฟร็ดก็เลยก็ต้องขึ้นเครื่องจากชิคาโกกลับมานะคะ ตอนนั้นเขาก็รู้สึกหดหู่ แล้วก็รู้สึกตันมากๆว่าแบบ เฮ้ย เงินในบัญชีบริษัทเหลือแค่ ห้าพัน จะทำยังไงถึงจะไปจ่ายบิล สองหมื่นสี่พัน ได้ และที่เขาหดหู่ไปมากกว่านั้นก็คือ แล้วพนักงานที่ทำงานให้เขามาตลอดอีกแบบหลายร้อยคนน่ะ ต้องตกงานเลยเหรอ พอเขาคิดอย่างนี้นะ เขาก็คิดว่า มันต้องมีวิธีดิ ยัง ยังไม่กลับ Memphis ตอนนี้ ถ้าจะแพ้หรือจะชนะก็ตาม เขาจะต้องสู้ก่อน เราจะต้องทำในวิถีของนักสู้ก่อนค่ะ จากนั้นนะ เฟร็ดก็เลย book ตั๋วบินไปเลย Las Vegas ระหว่างทางที่อยู่บนเครื่องบินไป Las Vegas นะคะ เฟรเดริกก็พยายามให้กำลังใจตัวเองค่ะ ซึ่ง Sai คิดว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากๆ เวลาที่เราแบบอับจนหนทางแล้วอะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดให้ออกคือ คิดถึงเรื่องดีๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตให้ออกค่ะ ซึ่งสิ่งที่เฟรเดริกคิดบน flight ตอนนั้นก็คือเขาคิดว่าทำไมเขาจะทำไม่ได้อะเขาคือเด็กที่สามารถเอาชนะโรคที่เจ็บปวดมาได้นะ เขาคือเด็กที่สามารถได้ใบอนุญาตบินตั้งแต่อายุ สิบห้า เขาคือเด็กที่สามารถสร้างเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาคือเด็กมัธยมที่สามารถสร้างบริษัทอัดเสียงให้ใหญ่โตได้ เขาคือคนที่จบคณะเศรษฐศาสตร์เยลเลยนะเว้ย แล้วเขาคือคนที่รอดชีวิตมาได้จากสงครามเวียดนาม ต้องทำได้ดิ แล้วพอเครื่องลงจอดปุ๊บนะคะ เฟเดริกก็นั่งรถมุ่งหน้าไปเลยค่ะ คาสิโน แล้วพอไปถึงคาสิโนปุ๊บ ที่ที่เฟเดริกเดินแด่วตรงไปเลยก็คือโต๊ะ Blackjack ค่ะ เขาถอนเงินออกมาเลย ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เอามาเดิมพันที่นี่ นี่คือทักษะที่เขาได้มาจากสงครามเวียดนามค่ะ แล้วพอเขานั่งลงไปเนี่ยด้วยความที่แบบเงินมันร้อนน่ะ ก็แพ้ ก็ชนะ ก็แพ้ เอาคืน และในที่สุดเขาก็สามารถทำเงินได้มาทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ นาทีนั้น เฟเดริกตัดสินใจ หยุดค่ะ เลิก เพราะเงินจำนวนนี้พอแล้วแหละที่จะเอาไปจ่ายค่าน้ำมันได้ แต่เขาก็ไม่ได้โลภที่จะเล่นไปมากกว่านี้นะคะ เพราะเขาก็เสียวเหมือนกันว่าเงินที่ได้มา สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดไปหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกค่ะว่าบิลน้ำมันมันมาทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเงิน สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอะมันไม่ได้สามารถช่วยชีวิตบริษัทได้ระยะยาวเลยนะคะ มันแค่จะสามารถยื้อบริษัท FedEx เนี่ยได้อีกแค่เจ็ดวันก่อนที่บิลใบใหม่จะมาถึงแต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็คือการซื้อเวลา เจ็ด วัน เพื่อให้ FedEx สามารถคิดแผนใหม่ได้ไงคะ และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังจากวันนั้นไปแค่ สอง สัปดาห์นะคะ เฟเดริกก็สามารถหาเงินลงทุนก้อนใหม่มาลงใน FedEx ได้มูลค่าสูงถึง สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ทำให้บริษัท FedEx มีกำไรครั้งแรกเลยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก หลังจากนั้นค่ะ FedEx ก็ลุยเต็มที่เลยนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ เจ็ดสิบ ที่แสนจะวุ่นวายเศรษฐกิจก็ไม่ดีค่ะ บริษัทขนส่งบริษัทอื่นๆเนี่ยก็ทำตัวแบบ safe zone สุดๆ ไม่เสี่ยงไม่ทุ่มอะไรทั้งนั้นผิดกับ FedEx ค่ะ เพราะว่า FedEx เขาทุ่มอย่างเต็มที่ทำมันทุกอย่างตรงข้ามกับทุกคนเลยค่ะ ซึ่ง Frederick บอกเลยนะคะว่าเขากล้าเสี่ยง เขาจะขยายธุรกิจของเขาตอนนี้แหละเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยทำมันเลยในวันที่ใครๆก็ไม่กล้า ตอนนั้น FedEx เนี่ยทุ่มเงินโฆษณามากที่สุดในบรรดาบริษัทขนส่งเลยนะคะ คือสร้างแคมเปญใหญ่ขึ้นมาเลย แล้วมันก็ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เพราะว่าเขาสามารถชิง awareness การรับรู้จากลูกค้าได้แบบแซงคนอื่นเยอะมากๆ แล้วเขาก็เลยสามารถชิง market share หรือว่าส่วนแบ่งการตลาดจากบริษัทอื่นมาได้แบบมหาศาลในช่วงนั้นเหมือนกัน เพราะในช่วงที่คนอื่นไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำอะไรเลย แต่ว่า FedEx กล้าที่จะทุ่มทุกอย่างนั่นหมายความว่าเขากำลังเติบโตในวันที่ปราศจากคู่แข่งหรือว่าคู่แข่งน้อยมากๆ แถมเขายังกล้าทุ่มเงินเพื่อโฆษณาในวันที่ลูกค้าก็แทบจะไม่รู้จักแบรนด์อื่นอยู่แล้วด้วย ก็ถือว่า FedEx มาก่อนได้นั่งในใจของลูกค้าก่อน ก็คือได้เปรียบมากแล้วนะ ทำให้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ค่ะ FedEx มียอดส่งพัสดุสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชิ้นต่อวัน ทำให้ FedEx นะคะสามารถดึงดูดลูกค้ารายใหญ่ได้ค่ะ รายใหญ่ๆเด่นๆเลยก็อย่างเช่น IBM หรือแม้แต่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง Frederick ก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าแผนธุรกิจที่เขาส่งอาจารย์ไปวันนั้นแล้วได้เกรด C มาอาจารย์นั่นแหละคิดผิด ใครบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้แล้ว จนถึงวันนี้ บริษัทที่โดนอาจารย์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะสามารถทำมูลค่าหุ้นได้สูงถึงหุ้นละ สองร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทำให้บริษัท FedEx เนี่ยเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีการจ้างงานพนักงานไปทั่วโลกเกือบครึ่งล้านคน มีเครื่องบินเป็นของตัวเองมากกว่า เจ็ดร้อย ลำ มียานพาหนะเป็นของ FedEx เลยมากกว่า สองแสน คัน เป็นบริษัทที่มีความสำคัญมากๆกับห่วงโซ่อุปทานการค้าโลก แม้กระทั่งการขนส่งสินค้าการเกษตรหรือว่า เอส เอ็ม อี ของไทยก็จะต้องอาศัย FedEx และที่สำคัญ FedEx ยังเป็นบริษัทขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้ามีใครสักคนมาบอกเราว่าเธอทำมันไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ว่าเขาไม่ผิดนะ แต่ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดอะ โดยที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นยังไม่ได้ลองทำเลยอะ ใช่ว่าเราเนี่ยแหละ ที่ผิด